มากินอาหารไทยโดยฝีมือเชฟชาวอินเดียที่ญี่ปุ่นกัน ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามากินอาหารไทยโดยฝีมือชาวอินเดียกันนะคะ ต้องบอกว่าร้านนี้เราเดินมาเจอแบบบังเอิญมากๆ เราเข้าใจว่าเป็นร้านอาหารอินเดีย แต่พอสังเกตดีๆ มีอาหารไทยด้วยทุกคน เราก็เลยอยากลองดูว่าจะเป็นยังไง เสียงแหบเสียงแห้งต้องขออภัยด้วยเพราะว่าตอนนี้ไม่สบายค่ะทุกคน พอเข้ามาในร้าน ที่ร้านก็จะตกแต่งแบบอินเดียสไตล์มากๆเลยนะคะ ส่วนตอนที่เรามาเนี่ยทันช่วง lunch พอดีนะคะ จะมีเมนูที่เป็นเซตอาหารกลางวันมาให้นะคะ พอมาถึงสักพักพนักงานก็จะมาเสิร์ฟน้ำดื่มแล้วก็เป็นผ้าเย็นนะคะ ไว้ให้เราเช็ดมืออะไรอย่างนี้เนาะ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมาเสิร์ฟเป็นสลัดมาให้เรานะคะ ซึ่งเป็นสลัดแบบง่ายๆมากๆ แล้วก็ในเซตเนี่ยที่เราสั่งไปก็จะมีน้ำอูหลงให้ด้วยนะคะ
สลัดที่เขาให้มาก็จะประมาณนี้ เหมือนเป็นบรอกโคลี เอ้ยไม่ใช่บรอกโคลี เป็นกะหล่ำปี แล้วก็มีผักสลัดต่างๆ แล้วก็ราดด้วยซอสลงไป อร่อย
และแล้วเมนูที่เราสั่งก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน ดูหน้าตาแบบนี้ทุกคนคิดว่าเป็นอะไรกันคะ แต่น่าจะเดากันไม่ยาก ส่วนคุณสามีของดิฉันก็สั่งเป็นแกงกะหรี่แล้วก็มาพร้อมกับตัวแป้งโรตีง่ายๆนะคะ
อร่อย
ลองดู
มันเผ็ดอ่ะ เดี๋ยวให้ดู
มาเฉลยกันค่ะ กินไปแล้วเราก็พูดไปตั้งนาน ที่เราสั่งมาก็คือจะเป็นเซตแกงเขียวหวานนะคะ ซึ่งเป็นแกงเขียวหวานที่หน้าตาอาจจะไม่เหมือนแกงเขียวหวานที่บ้านเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เข้าใจได้ค่ะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศวัตถุดิบก็อาจจะหายากมากๆ และที่สำคัญเชฟเนี่ยไม่ได้เป็นคนไทย แต่ว่ารสชาติโดยรวมอ่ะหนูรู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยนะ มันมีความเผ็ดแล้วก็มีความนัวของกะทิอะค่ะ แล้วพอกินไปแล้วมันอร่อยมากทุกคน ถึงรสชาติอาจจะไม่ค่อยเหมือนแกงเขียวหวาน แต่ให้ความรู้สึกมีความคล้ายแกงเขียวหวานอยู่เหมือนกันค่ะ เซตที่สั่งมานะคะก็คือแค่ 1,250 เยนเท่านั้นนะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 300 พอดีเป๊ะๆเลย แต่ว่าในเซตเนี่ยก็คือจะมีแกงเขียวหวานให้ แล้วก็มีข้าวเปล่า รวมถึงเป็นพวกสลัดนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มให้เราเลือกด้วยค่ะ ส่วนเรื่องราคารู้สึกว่าราคากำลังโอเคกำลังดีเลยค่ะ ไม่ถือว่าแพงมาก
มาลองกินคีมังคาเรกันค่ะทุกคน เขาจะให้เป็นโรตีมา แล้วก็มาลองคีมังคาเรกันค่ะ อร่อย
มาลองกินเมนูที่คุณสามีสั่งมาเขาเรียกกันว่าคีมันคาเรเซตโตะซึ่งจะเป็นแกงกะหรี่แล้วก็จะจิ้มด้วยแป้งโรตีนะคะ จะบอกว่าแกงกะหรี่อร่อยมาก มันมีความแบบนัวๆ แล้วก็พอกินกับแป้งโรตีเนี่ยมันมีความเข้ากันมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้ได้มากินอาหารไทยโดยฝีมือที่ไม่ใช่คนไทยก็รู้สึกแปลกใหม่ไปอีกแบบเหมือนกันสำหรับมื้อนี้ก็อิ่มจังตังอยู่ครบกดจะสมัยได้สะ
สำหรับ